สวัสดีค่ะ แอดมินห้องหวยยี่กีนะคะ เว็บรวย ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ มาเปิดสถิติให้ดูเหมือนเดิมเลย ต้นคลิปก็จะพูดแค่นี้นะคะ เดิมๆ ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ โอเค อันนี้เป็นสถิติของวันที่ 18 มีนาคมนะคะ ในกลุ่มจะมีรายงานผลอัตโนมัติให้นะคะ สามารถดูได้เลยนะคะว่าแอดวางแล้วมันเข้าไหมนะคะ บางทีแอดลืมเลื่อนตรงนี้ ในกลุ่มเป็นกลุ่มฟรีนะคะ ให้สมัครลิงก์ไม่ต้องเสียค่าสมัครเข้ากลุ่มนะคะ โอเคค่ะ มาเริ่มกันเลย วางเป็นเด่นรองฟันนะคะ แต่ว่าแอดลืมใส่ข้างบนนะคะ แต่ว่าสมาชิกในกลุ่มจะรู้กันอยู่แล้ว ตั้งแต่รอบที่ 29 นะคะ แล้วก็จะมีพิกัดบนมาด้วยมาบ้าง รอบที่ 29 เข้านะคะ ฟัน 3 รอบที่ 30 เข้านะคะ ฟัน 8 7 มาด้วย อ๋อ แอดเอาเป็นชุดนี้นะคะ รอบที่ 31 เข้าฟัน 0 วางก่อนเวลานะคะ ดูได้เลย หวยออก 1 นาทีก็วางเลยค่ะ นาทีที่ 49 แอดวางไวนะคะ รอบที่ 33 เข้านะคะ ฟัน 7 6 มาด้วย ในกลุ่มคุยกันเยอะนะคะ ไม่เหงา รอบที่ 34 ค่ะ หลุดนะคะ รอบที่ 34 หลุด รอบที่ 35 เข้านะคะ ฟัน 1 0 มาด้วย เด้ง รอบที่ 36 เข้านะคะ ฟัน 9 8 มา รอบที่ 37 หลุด รอบที่ 38 เข้านะคะ ฟัน 6 สถิติสวยมากนะคะวันนี้ รอบที่ 39 หลุด รอบที่ 40 เข้านะคะ ฟัน 7 รอบที่ 41 เข้า ฟัน 2 นี่ก็เป็นของพี่ในกลุ่มนะคะ บวกรัวๆนะคะ รอบที่ 42 เข้านะคะ ฟัน 3 2 มาด้วยนะคะ เด้ง รอบที่ 43 เข้า ฟัน 3 2 มาด้วย เด้ง รอบที่ 44 หลุดนะคะ แต่ว่าแอดให้เบิ้ล รอบที่ 45 หลุดนะคะ แต่ว่าวินแตก แอดจะวินให้เป็นเลข 4 ตัวนะคะ อันนี้คือหลุด 3 รอบติดนะคะสำหรับคนที่วิ่งลูด หรือว่าเล่นตัวเดียวคือหลุด 3 รอบติดเลย เลขมีหลุดนะคะ ไม่ใช่ว่าเข้าอย่างเดียวนะคะ บางทีสมาชิกใหม่เข้ามาโดนจังหวะที่แบบเลขหลุดพอดีวันนั้นเลขไม่เดินอะไรอย่างนี้ก็รีบกดออกนะคะ ก็ให้โอกาสแอดนิดนึง รอบที่ 47 เข้านะคะ ฟัน 5 6 มาด้วย รอนิดนึงนะคะ จังหวะเลขแบบไม่เดินอะไรอย่างนี้ก็รอนิดนึง เพราะว่าแอดจะไม่ค่อยเตะคนออกจากห้องอยู่แล้วนะคะ ยกเว้นว่าหายไปนานจริงๆนะคะ แอดถึงจะดีดออกนะคะ หรือว่ามั่นใจว่าไปเล่นยูทอื่น โดยที่ไม่เล่นยูทที่สมัครเข้ามานะคะ แต่ส่วนมากไม่เล่น2 เดือนแอดยังไม่เตะเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุยกัน บอกกันว่าทำไมอะไรอย่างนี้นะคะ แอดก็จะไม่ดีดออก รอบที่ 48 ฟัน 6 มาบนล่างนะคะ แล้วก็ฟันเบิ้ล
If our love is
ไม่เอานะคะ เราจะไม่ดราม่านะคะ
I won't count the
รอบที่ 49 เข้านะคะ ฟัน 3
Our worlds collide. I'm gonna
รอบที่ 50 หลุด
before I lose my mind.
นี่ก็เป็นพี่ในกลุ่มนะคะ ถอนไป เจ้าเดิมคนนี้
I don't mean to judge.
รอบที่ 51 หลุด
You read your speech, it's
แล้วก็ อันนี้ก็ไม่รู้วินกันท่าไหนนะคะ สมาชิกในกลุ่มนะคะ วินกันจนแตก รอบที่ 52 นะคะ ฟัน 1 เข้านะคะ รอบที่ 53 เข้านะคะ 2 มา แล้วแอดก็สั่งให้พักนะคะ ให้ถอน ได้แล้วควรหยุดนะคะ อย่าเล่นต่อยาวๆ แล้วสมาชิกก็พักกันนะคะ ประมาณนี้นะคะในกลุ่ม ส่วนมากจะแชร์กันนะคะ ใครรู้อะไร ใครมีเทคนิคอะไรก็จะช่วยกันนะคะ ส่วนมาก โอเคค่ะ ใครสนใจเข้ากลุ่มนะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์แอดไลน์เอาไว้ให้ใต้คลิปนะคะ แอดมาแล้วทักมาได้เลย ถ้าเกิดว่าแอดตอบช้า ก็ให้โทรมาได้เลยนะคะ โทรไลน์ได้เลยนะ เดี๋ยวแอดจะกดตัดสายแล้วก็ตอบกลับไปนะคะ โอเคไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ